สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูดับหน่วยบนสี่สูตรนะครับ ทั้งสี่สูตรนี้เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมานะ ดับสนิทดับเอาอยู่ทั้งสี่สูตรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ คลิปนี้เรามาดูดับหน่วยบนสี่สูตรเดิม ทั้งดับร้อยบนสี่สูตรทั้งดับหน่วยบนสี่สูตร ดับเอาอยู่หมดนะท่านผู้ชมนะ ก็ยังใช้สูตรเดิมอยู่ยังไม่เปลี่ยนสูตรใหม่ให้นะครับ เพราะว่าดูตัวเลขแล้วก็ ค่อนข้างดับไปในทิศทางเดียวกันส่วนใหญ่นะท่านผู้ชมนะ ดับตัวเดียวกันเลย แล้วก็ เด่นก็ไปอีกทางหนึ่งก็งวดนี้ก็ดีหน่อยที่มัน เด่นไม่ชนดับ ดับไม่ชนเด่นนะ เรามาดูทั้งสี่สูตรเดิมของเราของงวดที่ผ่านมานั้นดับเอาอยู่หมดมีสูตรไหนบ้างนะครับ สูตรที่หนึ่ง ใช้ร้อยหนึ่งคูณสาม บวกสี่คงที่ สูตรที่สอง ใช้แค่หน่วยหนึ่งนะบวกหนึ่งคงที่ สูตรที่สาม ใช้ร้อยบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยหนึ่ง สูตรที่สี่ใช้สิบบนบวกหน่วยล่างคูณสองบวกหน่วยหนึ่งบวกสี่คงที่ ผมใช้สถิติสถิติงวดที่ออกห้าศูนย์สามเป็นสถิติงวดแรกนะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันก่อนนะครับว่า ทั้งสี่สูตรนี้ก็ ยี่สิบเก้างวดนะท่านผู้ชมนะ ทั้งสี่สูตรนี้ผมเอาสถิติมาให้ชม ยี่สิบเก้างวดยังไม่หลุดนะครับ ย้ำนะ ยี่สิบเก้างวดยังไม่หลุด งวดนี้ผมก็เชื่อว่า ดับน่าจะเอาอยู่ทั้งสี่สูตรนะ เรามาดูสถิติแล้วเราค่อยมาคำนวณทีเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ยี่สิบเก้า ผลรางวัลออกสาม ห้า หก เราให้ดับสูตรที่หนึ่งดับสอง ถือว่าผ่านนะครับ หลักหน่วยก็คือหกนะ หน่วยบนก็คือหก สูตรที่หนึ่งดับสองผ่าน สูตรที่สองดับสาม สูตรที่สามดับหนึ่ง แล้วก็สูตรที่สี่ดับแปด ดับเอาอยู่หมดเลยนะครับ เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชมนะ สูตรที่หนึ่ง ร้อยหนึ่งคูณสามบวกสี่คงที่ ร้อยหนึ่งก็คือหนึ่งนะ หนึ่งสามได้สาม หนึ่งสามได้สาม บวกสี่คงที่ สามบวกสี่ ได้เจ็ด ดับหน่วยบนสูตรที่หนึ่งดับเจ็ด สูตรที่สองใช้หน่วยหนึ่งบวกหนึ่งคงที่ หน่วยหนึ่งก็คือหนึ่งนะ หนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ หนึ่งบวกหนึ่งก็คือสอง ดับหน่วยบนสูตรที่สองดับสอง สูตรที่สามใช้ร้อยบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยหนึ่ง ร้อยบนก็คือสาม สิบบนก็คือห้า หน่วยบนก็คือหก หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งก็คือหนึ่ง หกบวกหนึ่งได้เจ็ด สามบวกห้าได้แปด แปดบวกเจ็ด ได้ห้า ดับหน่วยบนสูตรที่สามดับห้า เรามาดูสูตรที่สี่นะครับ สิบบนบวกหน่วยล่างคูณสองบวกหน่วยหนึ่งบวกสี่คงที่ สิบบนก็คือห้า บวกหน่วยล่างคูณสองหน่วยล่างก็คือหนึ่ง หนึ่ง สองได้สอง บวกหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งก็คือหนึ่ง บวกสี่คงที่ หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สอง ตัวเดียวท่านผู้ชมตัวเดียวกับสูตรที่สองนะ สรุปดับหน่วยบนสี่สูตรของเรางวดนี้นะดับสูตรที่หนึ่งดับเจ็ด สูตรสองดับสอง สูตรสามดับห้าและก็สูตรที่สี่ดับสอง ดับสองห้าเจ็ดนะ ดับหน่วยบนของเราดับสามตัวท่านผู้ชมนะดับสอง ห้าเจ็ดสองนะ สองนี่ดับสองสูตรเลยสูตรสองกับสูตรสี่ดับสอง ยังไงก็ไม่มานะหลักหน่วยงวดนี้สองในดับทั้งสองสูตรนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็สูตรอื่นๆอีกนะก็ดับเยอะเลยนะดับสองเนี่ยทั้งดับบนด้วย แล้วก็ดับ สูตรที่สามดับห้า ห้านี่ก็ไม่น่าจะมาแล้วนะครับ แล้วก็ดับเจ็ดนะดับสองห้าเจ็ด ดับสามตัวท่านผู้ชม ผมเชื่อว่าเอาอยู่ทั้งสามตัวนะครับสองห้าเจ็ดนะ ก็ยี่สิบเก้างวดนะถือว่าเอาสถิติมาให้ชมเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ สูตรนี้ก็ยังเดินดีอยู่นะทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามแล้วก็สูตรสี่นะ ชอบก็ นำไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็มี เอฟ ซี ก็ยังขอสูตรใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอฟ ซี ที่เจอกันที่ แถวร้านกาแฟแล้วก็เจอกันข้างนอกนะก็ ขอสูตรดับก็มีคนชอบสูตรดับเยอะนะท่านผู้ชมบาง บางส่วนก็ไม่ชอบนะส่วน เท่าที่ผมทราบนี่ส่วนใหญ่นี่ก็จะชอบสูตรดับกันก็ ชอบไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบสูตรเด่นบางคนก็ชอบสูตรดับก็ขอกันเข้ามาทั้ง เด่นทั้งดับนะแต่ผมก็จะลงให้ตามความเหมาะสมนะครับเมื่อถึงเวลานะ ถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุด ผมก็จะเพิ่มให้แต่ถ้าสูตรนั้นยังเดินดีอยู่นี่ผมจะไม่เปลี่ยนสูตรนะ ผมจะเปลี่ยนสูตรก็ต่อเมื่อสูตรนั้นเป็นสูตรที่ หลุดนะครับ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะ หลุดซ้ำผมก็จะเปลี่ยนให้หรือว่าสูตรนั้นไปชนกับเด่นสูตรดับสูตรไหนที่ไปชนกับเด่นมากๆผมก็จะเปลี่ยนสูตรให้นะครับ ก็แจ้งให้ทราบนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอทั้งสูตรเด่นและก็สูตรดับมาให้นะครับ ก็จะทยอยทยอยลงไปให้เรื่อยๆช่วงนี้ก็จะลงสูตรเด่น หลักร้อยบ้างหลักสิบบ้างหลักหน่วยบ้างนะครับแล้วก็ ดับก็จะทยอยลงให้ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะก็ใจเย็นๆนะครับที่ขอมานะ ก็คอมเมนต์หลายคอมเมนต์ผมไม่ค่อยได้เข้าไปตอบช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวไว้มีเวลาก็เข้าไปตอบแต่ก็อ่านทุกคอมเมนต์เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวมีเวลาก็จะเข้าไปตอบนะ สำหรับ ดับหน่วยบนสี่สูตรนะครับท่านผู้ชมก็ เชื่อว่าเอาอยู่นะเป็นความมั่นใจส่วนตัวนะครับตามสูตรข้อมูลที่ผมใช้นะครับ ผลสลากออกอะไรผมไม่ทราบแต่ว่าตามความมั่นใจส่วนตัวแล้วก็ มั่นใจ ดับหน่วยบนทั้งสี่สูตรงวดนี้นะว่าดับเอาอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าผมจะนำดับร้อยบนสี่สูตรมาให้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ